สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ปอปอกับสองเอิญเซนเก่าเซนเคยพี่น้อง เมื่อนี้ก็ มาเกี่ยวข้าวพี่น้องอยู่บ้าน บ้านน้องดำพี่แล้วพี่น้อง ทง ทงบ้านน้องสโนว์ทงบ้านน้องดำ นาของเจดำที่หาเห็ดพี่น้อง มาเกี่ยวมาหมัดพี่น้องเลย โอ้ เกี่ยวนะคือโบเก็บไปไว้อีเสียงบ่ สิแล้วเลยพ่อเฮง มัดแล้วแล้วพี่น้องก็ยังบ่แล้วดอก ถ้าพอกับบาลิกเป็นคนมัด อันธงข้างๆพี่น้องสองสี่คนนะ ธงหน้าแม่น้องดำพี่น้องเขาแม่น้องดำเกี่ยวเขาค้นเขา มัดไก่สิแล้วเลยแหละพี่น้องเอ้ย มัดแล้วเขาก็สิได้ค้นแล้วก็เมื่อพี่น้องเอ้ยพอดีค่ำ ทั้งมัดทั้งค้นทั้งเกี่ยว อืม เอาออกให้มันวีล้อมรถไถเด้อ คันหนาดิ บ่เบิดหรอก
เห็น
ถ่ายคลิปเลย
ใครกินบ่ปาก
เอา เจ๊ว่าอย่างนี้ เขาก็ว่าอ้อมๆมันเถอะ แล้วก็หมัดเลยเนาะขาวเราก็กรอบแล้ว เอาแม่น้องดำพี่น้องถึง กรอบไปแล้ว เกี่ยวอยู่ทางนั้นเกี่ยวข้างๆกันนี่แหละ เพิ่นก็ทั้งคนทั้งหมัดทั้งเกี่ยว สี่ขยาอยู่อันไหนแม่นะ ตอกเหียเลยนะ อืม โอ้ พี่น้อง เด็กๆไปใช้หมดเลยเนาะ เราเบิ่งเราส้มตอนคนพี่น้องตอนนี้กำลังหมัด หมัดก็ใกล้เสร็จแล้วเลยแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนคนเนาะบ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้อง ตอนนี้กำลัง กำลังสี ขับไปเที่ยงเจดำพี่น้องเอ้ย แก่มาแต่บ้านน้องซิโน่พี่น้องแก่มาแต่บ้านน้องดำ แก่ไปกองไว้อยู่เที่ยง เที่ยงเจดำพี่น้อง หน้ามันไก่พี่น้องเอ้ย ตอนคนนะฮะบ่ได้ถ่าย ตอนคนนะฮะบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาก็ให้มันมาเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮากู้เขาแล้วเลย สองรถพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอส้มตอนฮอดเที่ยงเจดำพี่น้องเอ้ย รถแรกที่เฮาคนมาพี่น้องเฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะคนสอง เออคัน คันว่าถ่ายรถที่สองเฮาจังได้ถ่ายให้เบิ่งมันก็บ่หลายพี่น้อง รถแรกอันนี้ ดึงดึงอันนี้ก่อนพี่น้อง แป๊บนึง ไปดึงไปดึง กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยตอนคนนะคะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดเวียกพี่น้องมันก็หลงๆลืมๆ ญาติโทรศัพท์ใส่ถุงแล้วก็พากันค้นเขาจนแล้วจังได้คิดพ้อ ฮัลโหล
สวัสดีพี่น้อง ไง
รถสองพี่น้องเอ้ย พ่อพ่อ เฮ็ดหน้าพี่น้องเอ้ยจะเป็นทุกข์จะเป็นยาก เกือบขาด เกือบขาด เอาตอกมัดไว้
ถูกแฮง
ถูก ถือตีนเปล่าเอาอ้าวกราบขอโทษขออภัยพี่น้องว่าบ่สุภาพ ตอกเนี่ยประมาณนี้
ยังยังยังถือได้อยู่
มันถือเอาตอกมัดเอา
เอาตอกมาเอา
ถ้าใครเขาซื้อ
แต่ค่ายเขาคือ
ทั้งขนทั้งเกี่ยวทั้งหมัดพี่น้องไอ้นี้พายุ ยานพ้นเขาเออยานพ้นเขายานพ้นโต๊ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮากล่องไว้อยู่นี่ค่ะคันมันโต๊ะกับเปียกคือเก่าพี่น้องเพราะบ่มีแนวปก มีแต่ลาน บ้านเฮาเอิ้นลานหรือว่าผาแยง
จะท้ายแล้วปลูกมา ดีมัน
หืมสิพอละ รถสอง รถสองนี่บ่ทอรถรถหนึ่งนะเฮ้ยรถรถสองนี่นะสาม
เอามาไว้นะนี่ติโต
เออ
คือดำแท้
เอาเข่าบนโต๊ะหำเออ
อันนี้ไหน
สี่ห้ามือพู
ปั่นพี่บ่ ฮะ ปั่นพี่
เออปั่นพี่แหละ เอียง มึงลงถีบตีเอียง
เยี่ยงเยี่ยง
เอียง ไปแล้ว เออ เออ ฟังเสียงรถเอียง ไปเอาใดขึ้นให้เจ๊ดำก่อนพี่น้อง น้องยังบ่แล้ว บ่เลี้ยงบ่เฮ้ย
เรื่องเหรอวะ
บ่เลี้ยงบ่เบิดได้เพื่อมื้ออื่น
คนลงกับ
สักยาแล้วเพิ่นมาเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย สาววู
บอกว่าจากต่างกับโป๊กไปหน่อยบ่ได้
พอต่างก็ได้น้อยๆหนึง
โป๊กยาวได้อยู่ที่
ได้อีดอกพวกข้างยาว มื้อนี้นะ ได้สี่ให้มื้อนี้นะ สี่หรือ สี่หรือสามวะ ได้สาม เออ ข่าวเจ๊ให้เฮ็ดมาแย่อยู่ เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ บ่ได้ค่อยลงคลิปพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี